สวัสดีครับ วันนี้ทางช่องก็มีสาระ มาฝากเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็เป็นประโยชน์ของมะขามข้อเดียวนะครับ ซึ่งมะขาม นั้นก็มีถิ่นกำเนิดอยู่ที่ทวีปแอฟริกานะครับ เป็น ไม้ของโซนทางนั้นนะครับ จากนั้นประเทศเราก็ได้นำมาปลูกนะครับ เป็นผลไม้ ที่อยู่คู่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ สำหรับมะขามข้อเดียวนั้นนะครับ คนสมัยโบราณก็จัดได้ว่าเป็น มะขามที่ มีประโยชน์นะครับ ต่อร่างกายมากๆนะครับ ซึ่งในวันนี้ก็จะมา longdoo ประโยชน์คร่าวๆนะครับของมะขามนะครับ ข้อแรกก็คือ จะช่วยสร้างภูมิต้านทานโรคต่างๆนะครับ ให้แก่ร่างกายของเรานะครับ ข้อที่2ในมะขามมีวิตามินซีนะครับ ช่วยดูแลผิวพรรณให้สวยงามอยู่เสมอนะครับ ข้อที่4ก็คือช่วย ชะลอร่างกายนะครับ ให้ดูหนุ่มสาวนะครับ สวยอยู่เสมอไม่แก่วัย อันสมควรนะครับ ข้อที่4นะครับ ในมะขามมีแคลเซียมครับ ช่วยบำรุงกระดูก แล้วก็ทำให้ฟันแข็งแรงอีกด้วยนะครับ ข้อที่5ในมะขามจะมีธาตุเหล็กอยู่นะครับ ช่วยสร้างเม็ดเลือดนะครับ ให้ดีมีสมดุลอยู่ตลอดเวลานะครับ ข้อที่6ก็คือช่วยลด ความหมองคล้ำในผิวหน้านะครับ โดย ใช้เนื้อของมะขามนะครับ ผสมน้ำแล้วก็มาถูแล้วก็หมักไว้นะครับ ขณะอาบน้ำนะครับ จะทำให้ผิวพรรณไม่หมองคล้ำนะครับ ดูสดใสอ่อนวัยนะครับ ข้อที่7ครับ ในมะขามจะมีวิตามิน A นะครับ ที่มีส่วนช่วยในการบำรุงสายตาและก็ รักษาสายตาของเราให้อยู่เป็นปกติอยู่เสมอนะครับ เห็นไหมครับว่าประโยชน์ของมะขามข้อเดียวนะครับ หรือ มะขามทั่วๆไปนั้นครับ มีประโยชน์อยู่มากนะครับ ยังไงก็ หามะขามมาทานนะครับ หรือเป็น ผลไม้คู่บ้านก็ดีนะครับ ก็จะได้ประโยชน์อย่างมหาศาลนะครับ สำหรับประโยชน์ของมะขามข้อเดียวในวันนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ